คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องเพลิงทระนง เพลิงทระนง เพลิงทระนง เอะเอะ ตะโกนจะคอแทบแตกแล้วยังไม่ตื่นอีกแล้วเนี่ย แอะมาริโอคะ หลับจริงหลับจังไปไหมคะนะอัง คุณผู้ชมคะ หลังจากที่มาริโอ แอะ นอนจนอิ่มและ มาริโอก็ตื่นขึ้นมาทำงานด้วยความสดใส
คอเคส คอผมมันเคสเนี่ยคอเคส คอเคสครับ คอเคสเลยทำให้หันไม่ได้ครับ
อ้ออ้อ พอตื่นขึ้นมาก็บ่นว่าคอเคล็ดเลย
คอผมมันเคส
แอะ มาริโอคะ ไม่รู้ว่าจะสงสารหรือจะสมน้ำหน้าดีเลยค่ะเนี่ย คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่ามาริโอ แอะ จะแอบหลับในกองซะจนคอเคล็ด แต่เมื่อถึงเวลาเข้าฉากมาริโอก็อดทนกัดฟันเพราะไม่อยากให้คนอื่นต้องพลอยลำบากไปด้วย
ไม่ไอ้นี่ต้อง
จับปืนปึ๊บแล้วลงปึ๊บปังยิง
ไปหนึ่งตลบเฮ้ยมึงนะครับมึง
ใจเย็นนะ หลังน้องไม่ค่อยดีวันนี้คอเคสมันจะไม่ไหวเนี่ย คอเคสครับคอเคส หันไม่ได้ ไม่หายครับโบเคสกว่าเดิม
เอะเอะ ยามทำงาน อาการคอเคล็ดก็ยังเป็นอุปสรรค แอะมาริโอคะ เจ้แนะนำให้เลิกกองไปรักษาคอให้หายเคล็ดซะก่อน แล้วค่อยกลับมาถ่ายใหม่วันหลังดีกว่านะคะเนาะ อัง